แล้วก็คุณมินมินโอเค ก็ตั้งแต่วันแรกเนาะถ้าย้อนไปก็น่าจะประมาณเดือนกว่าๆเนาะที่ ผมรู้จักกับเมย่าในทางโทรศัพท์เสร็จแล้วอะ บอสเมย่าพูดไม่กี่ประโยคผมบอก คุณว่างวันนี้ไหม ผมจะไปหาคุณเลย เพื่ออะไรเพื่อผมไม่ได้สนใจ product นะ แต่ผมสนใจในแนวทางที่เขาพูดให้ฟังไม่กี่ประโยค ไปนั่งฟังเมย่าได้เพราะวันนั้นอยู่ด้วยกันทั้งวันเนาะเมย่า อยู่ด้วยกันทั้งวันจนรู้สึกว่าเอ๊ะแผนธุรกิจเขาอะ มันต่างจากสิ่งที่ผมเจอมา เอาง่ายๆเลยผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง
พี่เจขอขัดหน่อยหนึ่งเด็รู้ไหมบอสไม่เคยเจอคนอย่างพี่เจเหมือนกันนะมีแต่พี่เจเหล่าบอสอะขอขัดหน่อยหนึ่งนะคือเราก็พยายามเล่าในส่วนความเป็นเราใช่ไหมพี่เจก็จะถามแต่ว่าแบรนด์คืออะไรแบรนด์ให้อะไร
ออนไลน์ ครับ
ได้อะไร
ประมาณนั้น <laughs> ก็ผมวิ่งไปหาเองนะจากชลบุรีไประยองอะนะครับก็ไปได้พูดคุยได้เจอสินค้าได้เห็น แนวทางที่เขาพูดโดยที่ตอนนั้น บอสเมย่าเขาก็ยังไม่ได้มีแบบแผน pattern อะไรให้เป็นรูปเป็นร่างหมายถึงว่า ด้วยคู่มือหรือด้วยแผนธุรกิจนะเนาะ แต่ฟังจากสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจ และเห็นความต่างแหละนะครับ ซึ่งผมก็ณวันนั้นผมก็เขียนแผนให้เมย่าได้เห็นเนาะแล้วก็มันร่างกัน จนมาเป็นแผนธุรกิจโครงสร้างที่มันเมย่าได้ส่งแชร์ให้เมื่อวานนั่นแหละ นะครับสิ่งที่ต่างเนี่ยผมไม่ต่างกับอ้อยเลย ทุกคนในนี้อาจจะเจอมา 2-3 แบรนด์เนาะ แต่ผมบอกทุกคนเสมอผมไม่ต่ำกว่า10แบรนด์ ของธุรกิจเครือข่าย แบรนด์แรกในชีวิตผมผมยังจำฝังใจจนทุกวันนี้เมื่อปี 2000 ผมเรียนจบ วิศวะเข้าทำงานครั้งแรกเลย นะครับผมเจอกับแบรนด์ผมขอเอ่ยชื่อเลยนะผมถือว่าแบรนด์พวกนี้ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับผมแล้วในชีวิตทุกวันเนี่ย แบรนด์แรกในชีวิต Herbalife มันยังมีถึงทุกวันนี้นะครับ Herbalife เนี่ย นะครับข้อดีข้อเสียคงไม่ต้องพูด เพราะถ้ามันดีผมคงไม่เลิกทำ นะครับถ้ามันทำให้ผมรวย ถ้ามันทำให้ผมมีรายได้แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเห็นหนทาง ผมก็คงจะทำต่อแหละไม่งั้นผมคงไม่เลิกทำ ไม่ว่าจะ Herbalife Amway M-Star ซูเหรียญที่อ้อยทำผมทำมาหมดแล้วผมขึ้นถึงตำแหน่ง SM คือ Senior Manager คุมสาขา แต่แบรนด์ Herbalife ผมไม่ blame เขาเพราะว่าอะไร เพราะผมต้องชีวิตการงานผมต้องไปอยู่ต่างประเทศผมต้องยก โอนตำแหน่งนี้ให้เพื่อนให้คนดูแลต่อ นะครับก็ถือเป็นสมบัติของเราที่ให้เพื่อนไปแต่เขาก็ไม่ได้ทำตามนะครับแต่หลังจากนั้น3 ปีกลับมา ผมก็ไม่ได้ทำตรงนั้นต่อ แล้วก็มาเจอกับแบรนด์หลายๆแบรนด์ที่เป็นยุคใหม่อะไรใหม่นะครับ บางแบรนด์ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับผมจะจำเฉพาะแบรนด์ที่มันทำให้ผมเจ็บช้ำและเสียเงินเสียทองไปค่อนข้างเยอะ นะผมไม่ต้องพูดว่าหลักแค่หลักพันหลักหมื่นไม่ต้องพูดเป็นหลักแสน นะครับ แต่หลายแบรนด์ก็ล้มหายตายจากประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว ยังคงมีแบรนด์ Herbalife ซูเหลียนที่ยังมีถึงทุกวันนี้ที่ดร.อนุวัฒน์ นะครับเจ้าของหนวดริมๆคนนั้นยังอยู่ถึงทุกวันนี้แต่ถามว่า เขารวยไหมรวยจริงครับแต่ถามว่าคนอย่างเราไปทำตรงนั้นน่ะ มันเป็นคนที่เท่าไหร่ล่ะ ถ้าผมพูดให้ทุกคนฟังว่า ทุกแบรนด์ที่เขายิ่งใหญ่ ที่เขามี ความเปิดตัวอลังการที่เขาสามารถดึงมวลชนเข้ามาเห็นความยิ่งใหญ่ของเขาอะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาเริ่มต้นน่ะ ในการเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนการเป็นต้นทีมต้นสายอะ มันไม่ต่างอะไรกับเราตอนนี้ครับ เราคือการเริ่มต้น นะครับ เราคือการเริ่มต้นเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนมองเห็นความยิ่งใหญ่ในอนาคตอีกสักปีหน้าอีก2ปีข้างหน้า นะครับเพราะว่า Perfect Life เนี่ย เราไม่ได้มองกันแค่ปี2ปีนี้นะครับอย่างเราก็มีมาประมาณ1ปีก็ มีบอสบางท่านก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างจะเป็นที่น่าชื่นชมเนาะถือว่าได้รวดเร็วมากในสายตาผมคือรวดเร็ว ครับถือว่าเก่งกันมากๆนะครับทีนี้ความต่างคืออะไร ความต่างคือตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ ผมยังไม่ต้องเสียเงินในการซื้อสต็อกของหรือว่าต้องเป็น ดองของในตำแหน่งที่ผมเป็นตอนนี้คือ Diamond นะครับ ยังไม่ต้องสต็อกผมยังไม่เห็นบอสเมย่าหรือใครในองค์กรเนี้ย มาเร่งให้ผมขายมาเร่งให้ผมหาทีมงานมาเร่งให้ผมทำยอดเท่านั้นเท่านี้ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยมึงมาเรียนก่อน มึงมาพูดก่อน มาเป็นสิ่งแวดล้อมให้กันและกันก่อน บางครั้งนะครับการคุยในห้องประชุมนี้ไม่ใช่แค่คุยเรื่องงานไม่ใช่แค่คุยเรื่อง Perfect Life ไม่ใช่คุยเรื่องสินค้า Perfect Life แต่บางอย่างในสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสเหมือนกันคือ เรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องส่วนตัวของใครบางคนในสมาชิกในทีมเรา ที่เป็นที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นหัวหน้าทีม ต้นสายของธุรกิจนี้ นะครับทุกคนให้โอกาสทุกคนให้ทุกคนได้มาพูด ได้มาแชร์ความรู้สึกความ เขาเรียกว่าความ เขาเรียกว่าอะไรติดอะไรในใจติดอะไรในชีวิตส่วนตัว เพื่อให้มันได้คลายปมคลายอะไรบางอย่างออกจากใจตัวเอง นะเพื่อที่จะผมเชื่อได้ว่าบางคนเข้ามาในนี้อาจจะยังมองไม่เห็นแนวทางธุรกิจว่า ฉันจะทำยังไงวะ ฉันจะเดินยังไงต่อแต่เชื่อว่า ได้มาฟังตรงนี้ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ผมไม่เคยเห็นกลุ่มนี้ไม่มีวันไหนที่ไม่ประชุม อย่าเรียกว่าประชุมดีกว่าไม่มีวันไหนที่เราไม่มาพูดคุยกันดีกว่า นะครับอย่างผมนี่ช่วงเช้าจันทร์ถึงศุกร์ผมบอกได้เลยว่าผมอาจจะมีเวลา ผมไม่มีเวลาเข้ามาจอยหรอก แต่ว่ากลางคืนอย่างน้อยอย่างไม่ได้พูดอะไรผมก็ฟังทุกคน ฟังแต่ละคนพูดได้มาแชร์ความรู้สึกได้มาแชร์ความ ปัญหาชีวิตส่วนตัวบางคน ถามว่ามีธุรกิจไหนบ้าง ที่อยากฟังปัญหาคนอื่น ธุรกิจอื่นผมบอกเลยเขาก็จะมาพูดกันแค่ความสำเร็จ ให้ทุกคนกรอกหูให้ทุกคนได้ฟัง ความสำเร็จความสำเร็จของคนสำเร็จเอาคนสำเร็จมาพูดนะครับแต่เขาไม่เคยย้อนถามว่าแล้วคนที่ไม่สำเร็จล่ะ แม่งมันคิดยังไงวะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เหมือนกับเอาความสำเร็จของบางคนซึ่งจริงไม่จริงอันนี้เราไม่รู้ บางธุรกิจบอกได้เลยว่าเอาความสำเร็จของคนแบบจอมปลอมเอาคนอุปโลกขึ้นมา เพื่อสร้างเขาเรียกว่าจิตวิทยาของคนเขาเรียกว่าจิตวิทยาหมู่ เพื่อมาสร้างให้คนใหม่รู้สึกว่าตื่นเต้น รู้สึกว่ามีความพราวมีความเฮ้ย วงการนี้สินค้านี้ธุรกิจนี้แม่ง มันต้องได้สิวะแต่สุดท้ายเป็นไงครับ กอดเงิน 200,000 300,000 นะครับ ที่จะมาอุ้มของไว้สุดท้ายแล้วกูจะขายให้ใครอ่ะ กูจะขายให้หมาที่ไหนวะ มาใช้ของกู นะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมอาจจะใช้คำไม่สุภาพเนาะแต่ มันเป็นคำที่ออกจากใจผมที่ผมเจออะไรแม่งโคตรเยอะ นะครับ ทีนี้ความต่างต่อไปนะครับในเรื่องความต่างของแผนแนวทาง ถ้ามองถึง Perfect Life เราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายนะครับ บางอย่างผมอยากจะแจ้งสมาชิกว่า พยายามอย่าพูดถึงว่าเฮ้ยระบบโอเคเรามีระบบแต่ว่าเราไม่ใช่ระบบ สร้างทีมเพื่อมาเป็นเครือข่ายแต่เราสร้างทีมเพื่อมาเป็นสมาชิกเพื่อมาเป็นกลุ่มผู้บริโภค เพื่อมาเป็นกลุ่มที่ว่าใช้ของ Perfect Life ในแพลตฟอร์มของ Perfect Life ที่ผมเคยบอกว่าไม่แน่หรอกอนาคตอีก2ปี3ปีข้างหน้า มันอาจจะมี Perfect Life Store Perfect Life Mini Mart ใน ท้องตลาดหรือว่าในโลกปัจจุบันก็ได้ นั่นคือสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้นะครับซึ่ง มันเป็นความมันสิ่งคือเป้าหมายของเรานะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าวันนี้อาจจะเกิด CEO ขึ้นมาที่เป็นเจ้าของแบรนด์อย่างพี่บุญเพ็งอาจอย่างแพงคำก็น่าจะขึ้นมา เป็นเจ้าของแบรนด์แบรนด์หนึ่งสินค้าตัวใดตัวหนึ่งภายใต้ trademark ว่า Perfect Life อนาคตข้างหน้าไม่แน่ผมทำยอดตรงนั้นได้ผมอาจจะมียาสีฟัน Perfect Life ผมอาจจะมีอะไรที่เป็นของนอกจากของใช้ เกี่ยวกับผิวพรรณอาจจะเป็นสินค้าตัวอื่นที่ใช้ภายในบ้านก็ได้ ไม่แน่วันหนึ่งอาจจะมีชักโครกนะครับ Perfect Life ใครจะไปรู้ถูกไหมฮะ นั่นแหละคือความเป็นไปได้ของสินค้าว่า เขา Perfect Life ต้องการสร้างพวกเราให้เป็นเจ้าของแบรนด์ให้คิดแบบคนเป็นเถ้าแก่ หรือคนเป็นเจ้าของจริงๆ ทำไมถึงเรียกทุกคนว่าบอส ทำไมถึงเรียกพวกคนว่าเจ้านายหรือว่าเป็นเจ้าของเพราะเราต้องการ ปลูกฝังให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์นี้นะ เพราะ CEO เจ้าของแบรนด์จริงๆเมย่าเขาก็บอกเสมอว่า ทุกคนมาร่วมตรงนี้ คุณคือเจ้าของนะเว้ยคุณไม่ใช่ตัวแทนนะ ให้คุณสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของคุณจะทำอะไรให้สินค้าคุณ ทำตลาดได้กว้างทำตลาดได้มากที่สุด เพื่อให้ทุกคนรู้จักแพร่หลาย นั่นแหละครับถ้าคิดแบบมุมมองของคนเป็นลูกจ้างหรือคนเป็น นักขายขายเพื่อเหมือนเป็นเซลล์อ่ะ ขายสักแต่ว่าขายไปยังไงไม่รู้ขายด้วยไม่มีจิตวิทยาตัวเอง ขายด้วยไม่มีจิตวิญญาณตัวเอง แต่ถ้าวันหนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าคุณขายด้วยเฮ้ยกูคือเจ้าของนะเว้ย นะครับเหมือนคุณจะเปิดร้านขายลูกชิ้นก็ช่าง อย่างน้อยน้ำจิ้มคุณต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไงให้มันอร่อยวะ ถูกไหม ไม่ใช่จ้างไม่ใช่เราทำมีเปิดร้านแฟรนไชส์ลูกชิ้น แล้วไปจ้างลูกน้องขายคุณคิดว่าลูกน้องคุณเนี่ย เขาจะขายด้วยใจจริงๆด้วยเขาคิดว่าทำไงให้ขายได้ไหม ถูกไหมฮะ ถ้าเราเป็นเจ้าของเองล่ะขายเองเสียบลูกชิ้นเองทำน้ำจิ้มเองนั่นเราต้องเอาใจไปใส่กับมันแล้วว่าเฮ้ยทำไงให้ลูกชิ้นกูอร่อยวะทำไงให้น้ำจิ้มกูอร่อยให้ต่างจากคนอื่นให้มันขายได้มากคนอื่นล่ะ นั่นแหละครับสิ่งที่ Perfect Life อยากจะให้เราคิดเพราะว่า สุดท้ายวันหนึ่งคุณเป็นเจ้าของเองคุณจะรู้ว่าเฮ้ย ทำไงให้ฉันขายได้ทำไงให้สินค้าฉันแพร่หลายถูกไหมฮะ วันนี้ถึงต้องเรียกว่าทุกคนคือบอสไม่ใช่เป็นการพูดกันเพื่อเสริมบารมีหรือว่าพูดกันเล่นๆนะคำว่าบอสบอสแปลว่าเจ้านายหรือนั่นแหละคือคุณเจ้าของอะ คุณจะทำไงให้สินค้าคุณไปได้ นะครับนั่นสิ่งที่ต่างสิ่งหนึ่งนะ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นธุรกิจไหนที่เอ้ยเขารู้สึกว่าให้เราเป็นเจ้าของในขณะนี้ ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำคุณประโยชน์อะไรให้กับ แบรนด์หรือว่าสินค้าหรือว่าแพลตฟอร์มตัวนี้ได้มากขนาดนั้นแต่เขาก็ยังให้เรารู้สึกว่า ความเป็นเจ้าของอะหรือ ownership เนี่ย ให้มันออกมาจากใจไว้ว่าเราจะไปยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเคยขายของแหละเคย ทำขายของอะไรของตัวเองอาจจะเป็นข้าวทำกับข้าวขายหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณลองนึกว่าคุณขายเองทำเองอะ คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงให้มันขายดีถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดออกนะครับแต่ถ้าคิดไม่ออกทำไงอะอย่างน้อยคุณไม่ได้ขายคนเดียวแล้วไง คุณยังมีเพื่อน ที่ขายอยู่ที่ลาวอยู่ที่พม่าอยู่ที่ไทย แต่ละคนอาจจะเก่งไม่เหมือนกันนะอ้อยเก่งแบบนึงคุณมาริวันเก่งอย่างนึงพี่บุญเพลงเก่งแบบนึงแตงไทม์เก่งแบบนึงคุณนิดเก่งแบบนึง เอาแต่ของแต่ละคนมันรวมกันครับ แล้วมันจะเก่งเหมือนกันทีเนี้ยสักวันหนึ่ง แต่ต้องอาศัยการมาอยู่ร่วมกันแล้วเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับ ผมจะยังไม่พูดถึงเรื่องแผนธุรกิจที่ผมเห็นความต่างแล้ว ทำไมมันทำให้ผมเขียนแผนนี้ออกมาให้ทุกคนได้อ่าน ให้ทุกคนได้เป็นแนวทาง แผนที่ผมเขียนขึ้นมากับแม่ย่าไม่ใช่แผนที่ดีที่สุดนะ แต่แผนที่ดีที่สุดมันจะต้องออกมาจากพวกเราทุกคน นะครับออกมาจากพวกคุณที่เป็นเจ้าของที่เป็น brander ที่เป็น owner นะครับ ว่าทำยังไงล่ะทุกอย่างมีการปรับเปลี่ยนได้ นะภายใต้เงื่อนไขหรือว่าภายใต้ข้อตกลงที่ทุกคนเห็นด้วยว่าแบบนี้ดีนะ ครับอย่างน้อย แบรนด์นี้สร้างมาไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำอย่างนี้นะ คุณต้องไปหาสมาชิกมานะคุณต้องเปิดบิลเท่านี้นะ แล้วคุณต้องสร้างทีมงานภายใต้สายคุณเป็น binary เป็นนู่นไม่มีใครบอกให้คุณทำอย่างนั้น มีแต่เขาจะบอกว่ามาเรียนรู้ก่อนไหมอย่าเพิ่งควักเงินซื้อ เงินแค่585 บาทอย่าเพิ่งควัก ให้เสียมาเรียนรู้ให้เข้าใจถ้ามองเห็นโอกาสอยากจะทำกัน นะครับ ความแตกต่างข้อที่4 Perfect Life ผมได้ยินบอสทุกคนพูดเสมอ บางคนอาจจะล้มหายตายจากบางคนอาจจะไม่ทำละกลับไปหรืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างเงียบหายไปแต่วันหนึ่งกลับมา Perfect Life เรายินดีอ้าแขนรับนะครับ นั่นผมได้ยินจากปากของ CEO เอง ไม่ใช่ว่าเขาง้อคนไม่ใช่ว่าเขานะแต่มองว่าทุกคนคือ คนที่เขาออกไปจากเราไม่ได้หมายความว่าของเราไม่ดีแต่คนคนนั้นเขาอาจจะไม่เห็นโอกาส คนคนนั้นเขาอาจจะยังเขาเรียกว่าความพยายามยังไม่ถึงที่สุดหรือความพยายามหรือความตั้งใจของเขายังไม่พอแค่นั้นเอง นะครับ ผมเป็นคนที่เบื่ออะไรง่ายๆถ้าผมไม่เห็นอะไรที่มันจะได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการเนี่ยผมก็คงไม่อยู่ตรงนี้ถึงวันนี้นะ ถามแม่ย่าได้เลยว่ากี่วันที่ผมอยู่นี่ อย่านับเป็นวันก็น่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็เข้าเดือนที่2ที่มาอยู่ตรงนี้ก็ยังคุยกันอยู่ทุกวันอย่างว่าวันหนึ่งคุยได้ไม่มากไม่คุยเช้าไม่ได้ก็ต้องเป็นกลางคืนอย่างนี้นึกออกไหมฮะ นั่นคือสิ่งหนึ่ง ที่นี่มันเหมือนบ้านมันเหมือนบ้านหลังที่สองมันเหมือนสิ่งแวดล้อมที่ผมคิดว่า เออเว้ย ที่ทำงานกูก็เครียดพอแล้ว <coughs> บางวันกูขอมา ฟังคนอื่นมาฟังอะไรแชร์เรื่องตลกปกฮาบ้างเรื่องเครียดของคนอื่นบ้างแต่อย่างน้อยความเครียดบางอย่างเราอาจจะมีข้อแนะนำข้อเสนอให้เขารู้สึกว่าผ่อนคลายได้บ้างแค่นั้นเอง แต่ก็ชื่นชมคนเดียวนะที่ผมอยากชื่นชมผมบอกเลยอาจจะไม่ได้พูดบ่อย บอลแร่นะ บอลแร่เป็นผู้ชายคนลาวที่ ผมนับถือน้ำใจเขานะ ด้วยแนวทางเขาอาจจะไม่ได้ ยังไม่ได้เริ่มอะไรแบบจริงๆจังๆแต่เขา ยังอยู่ตรงนี้มาฟังเราทุกวันบางครั้งเขามีการพูดคุยสนทนาแต่ เชื่อไหมผู้ชายคนนี้พูดน้อยแต่ต่อยหนัก บางอย่างที่เขาพูดมันเป็นสิ่งที่ทำไมเขาคิดได้วะ ทำไมผมคิดไม่ได้ นะครับหลายๆครั้งที่ผมได้ยินเขาพูดแต่นานๆทีนี้ในจุดข้อที่5อะไรที่ต่างคือสินค้าที่ผมมอง สินค้าคือผมก็ไม่ได้แรกๆผมบอกเลยว่าผมไม่ได้ชื่นชมสินค้าอะไรมากมาย จนกระทั่งผมใช้เอง จนกระทั่งผมได้ให้คนอื่นใช้แล้ว มันมีผลตอบรับมาด้วยตัวเอง นะครับ ด้วยสบู่ก้อนเดียวที่ทำให้ผมมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมา1หรือ2คน นะครับจากสิ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยพี่ ใช้ดีว่ะของเหลือไหมเอา นั่นในสิ่งที่ได้มาโดยที่ผมไม่ต้องไปเล่ขาย โดยที่ผมไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแยะ นะครับกับอีกเรื่องนึงที่ผมยังไม่ได้พูดให้ฟังคือ เพิ่งเจอเมื่อวานเอง คนที่รู้จักผมคนหนึ่ง ขณะเล่นกอล์ฟด้วยกันตีกอล์ฟด้วยกัน <coughs> มาเจอกันมาบอกว่าเฮ้ย หน้ามึงไปใช้อะไรมาวะ ทำไมจากที่รูขุมขนมึง เป็นรูเหมือนกูเลยทำไมตอนนี้มันแบบมันดูเด้งมันดูเนียนมันดูแบบ รูขุมขนมันเล็กลงอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้โม้ผมไม่ได้อวยนี่คือเรื่องจริง กูใช้เซรั่มตัวนี้ว่ะผมหยิบให้มัน พอดีผมมีของอยู่หลอดหนึ่งพอดีขายได้ครับ เขาไปใช้เรียบร้อยแล้วแต่แน่นอนว่า ในอีกอนาคตอีกไม่กี่สัปดาห์ผมเชื่อว่าหมอนี่ต้องเป็นสมาชิก Perfect Life แน่นอน นะครับอันนี้จากสิ่งที่ผมเห็นนะผลลัพธ์ว่าเฮ้ย มันก็เป็นเรื่องจริงที่หน้าผมดีขึ้นเนี่ย ถ้าวันนั้นเมย่าจำหน้าพี่ได้จะสังเกตเห็นนะหน้าพี่จะลักษณะจะเห็นรูขุมขนได้ชัดนะ แต่วันนี้ถ้าไปหาเมย่าอีกวันนี้เชื่อได้แล้วเมย่าต้องบอกเฮ้ยหน้าพี่เนี่ยดีขึ้นว่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้ผมไม่ได้โม้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมบอกได้ว่าสินค้าตัวนี้ให้มันได้ว่ะ นะครับอันนี้คือสินค้ามันขายตัวมันเองครับ มันขายตัวเองถ้าดีมันไม่ต้องบอกอะไรใครเยอะมันไม่ต้องไปเล่ขายโฆษณาใครเยอะเดี๋ยวเขาเห็นเดี๋ยวเขาถามเราเอง นะครับเหมือนที่ผมบอกหลายๆคนบอกพี่ทองคำบอกวันแรกก็ได้ พัฒนาอะไรก็ช่างพัฒนาตัวเองก่อนนะครับ ทำให้เห็นกับตาแล้วลองด้วยตัวเองนั้นมันจะรู้ นะแล้วเราถึงบอกเขาได้อย่างเต็มปาก บอกเขาได้อย่าง ไม่เขินอาย นะครับ อันนี้คือขอรวบระยะเวลาสั้นๆประมาณนี้นะเมย่าซึ่ง เดี๋ยวคนใหม่ๆถ้ายังจะเข้ามาทุกวันเดี๋ยว
คุ้ม
จริงๆเสาร์อาทิตย์ผมจะมีเวลามากกว่านี้ที่จะคุยกับแต่ละคนได้ช่วงกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง นะครับอาจจะมาคุยลุยกันเรื่องแผนซึ่งตอนนี้บอกตรงว่า ยังไม่จะอัดแผนหรือว่าแนวทางอะไรให้แต่ละคน รู้สึกว่าเครียดเอาแบบค่อยเป็นค่อยไป ให้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เนาะ แต่ก็คนใหม่ก็ยินดีนะครับยินดีคือคุณมาถูกทางแล้วแหละ ผมบอกได้เลยผมไม่ได้อวยนะผมไม่ใช่หน้าม้า ผมเป็นคนคนหนึ่งที่วิ่งหา เจ้าของแบรนด์แล้วก็สินค้าตัวนี้ด้วยตัวผมเองนะครับแล้วผมก็เจอนะครับ